この衣装は今度開かれるブリタニアの仮面舞踏会に潜入するためのものだったんだ。どうして女子はこれが新しい制服だなんて思えるんだ？
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกันในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอีเวนต์ปลายเดือนกัน แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสังเกตเห็นได้ว่าผมได้ลูลูชไวเดย์แล้ว ไม่ได้มาเพื่อขิงแม้แต่อย่างใดนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีเวนต์ปลายเดือนของมีนาคมกัน หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วอีเวนต์ต้อนรับของบทโรซีโร่เฮนไม่ใช่อีเวนต์ปลายเดือนเหรอ จริงๆมันก็ไม่เชิงอีเวนต์ปลายเดือนซะทีเดียวนะ เพราะว่าไอตัวอีเวนต์ต้อนรับบท Zero Hen เนี่ยมันเหมือนจะเป็นแคม pre-campaign เออเขาเรียกอย่างเงี้ย pre-campaign แต่อันเนี้ยมันจะเป็นอีเวนต์ปลายเดือน ซึ่งปกติแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีลุ้นว่ามันจะเป็น Challenge Event หรือเป็นอีเวนต์การลุกลานของ Nightmare แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอีเวนต์การลุกลานของ Nightmare ตอนที่ผมทายกันเพราะว่าในเนื้อหาบทที่ สิบสาม เนี่ยมันมีหุ่นหลายตัวที่มีโอกาสเป็น บอส กิลได้ อย่างเช่น อ่ะตัวแรกที่ผมคิดเลยนะ ก็คือการนิเมเด้ของนีน่า หรือหรือหรือจะเรียกว่าเป็นการนิเมเด้ที่โผล่มาในตอนที่ ยี่สิบห้า ของแอนิเมชันน่ะ หรือว่าจะเป็น อ่า บทที่ สิบสาม ของเกมนั่นแหละ จริงๆผมแอบอยากได้การนิเมเด้นะ แต่ว่าในเมื่อไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวของมัดดาราโฉมใหม่ แต่ในแต่คิดในใจว่าจริงอยู่ว่ามัดดาราร่างปกติเคยโผล่มาเป็นบอสกิลซีนหนึ่งแต่ มันไม่ได้มีแจกไง ถ้าสมมติจะมาเป็นมัดดาราโฉมใหม่ไอ้ฮาร์เบเกอร์ฟอร์มจะมาเป็นซีนห้าเนี่ย ผมก็อยากได้ไอ้ตัวร่างปกติก่อนนะ แต่คิดว่ามัดดาราคงไม่มีแจกในช่วงนี้หรอก เพราะว่าน่าจะมีแจกในช่วง อันนี้คือผมทายเอาเองนะ น่าจะมีแจกในช่วงครบรอบหนึ่งปีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ต่อมาเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งเลยก็คือตัวกูเรนนิชิกิแขนม่วง อ่า ก็ในเหตุการณ์ศึกแบ็คลิบิเลียนเนี่ย คือกูเรนนิชิกิสู้กับแลนสล็อตจนแขนพังใช่ไหมก็เลยต้องใช้แขนของคอสเตอร์เอามาทดแทนกันก่อน ถึงแม้จะใช้ เครื่องรังสีไม่ได้ก็ตามนะ โอเค เรามาดูรายละเอียดข้อมูลกัน อีเวนต์บอสกิลซีนห้าหรือว่าการลุลายของไนท์แมร์ซีนห้าเนี่ย บอสกิลจะเป็นตัวกูเรนนิชิกิแขนม่วงนะครับ ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกัน ก็รายละเอียดอีเวนต์ก็จะคล้ายๆกับซีนสี่ที่ผมเคยทำไป ก็มี login bonus แจกชิป อ่า มี login bonus แจกชิป เหมือนเดิม สิบ ชิปนะครับ แจกวันละสองชิป ก็ login ให้ครบห้าวัน เพราะว่ากิจกรรมอ่ะ มันมีแค่เจ็ดวัน ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาหลังเซิร์ฟเปิดนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ มีนานะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าวันที่ สามสิบ มีนาเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่แล้ว เนื้อเรื่องบท Zero Hen เออ แล้วก็ ในรายละเอียดอีเวนต์เนี่ย มันจะเป็นอีเวนต์สำหรับคนที่มีกิลด์นะครับ ก็มันเป็นอีเวนต์ของกิลด์เนาะ เป็นให้คนให้คนในกิลด์ช่วยกันตีบอส แล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ โดยคะแนนจะแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือถ้าเป็นคะแนนแต่ละบุคคลเนี่ย ก็คือให้แต่ละคนทำคะแนนให้ถึงหนึ่งล้าน ก็จะได้ของรางวัลครบ ซึ่งของรางวัลของแต่ละบุคคลจะเป็นเหรียญกิลด์ เออ เหรียญสีม่วงๆ ก็อีเวนต์เนี่ยเรียกได้ว่าเหรียญกิลด์เยอะมาก เยอะถึงขนาดที่เรียกว่าเหมาได้ทั้งร้าน เออ ผมจำได้ว่าเหรียญกิลด์เยอะอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งก็โอเคนะ แต่อีเวนต์ตีบอสกิลด์อ่ะ มันมีข้อดีเรื่องที่ว่ามันได้หุ่น มันได้หุ่นตามโลโก้แน่ๆ แต่ไม่ได้เพชรนะ ไม่ได้เพชร แต่ได้ตั๋วกาชาแทน แล้วก็จะได้ไอหุ่นตามโลโก้อย่างกูเรนนิชิกิแขนม่วง แล้วก็พร้อมชิปอัพหุ่นเสร็จสับ ถ้าเราทำแต้มถึงเจ็ดสิบล้าน เออ อ้อ มีคะแนนรวมกิลเนาะ ก็คือให้แต่ละคนในกิลด์ช่วยกันปั๊มคะแนนถึงเจ็ดสิบล้าน เพื่อเอาหุ่นตัวของกูเรนนิชิกินะครับ แล้วก็มีชิปอัพหุ่นอีก แปดสิบ ชิ้นเหมือนเดิม กับตั๋วกาชาอีกห้าใบ ส่วนอีกห้าใบอ่ะอยู่ในร้านกิล อันนี้คือรายละเอียดเนี่ยผมจำได้จากซีนสี่ล้วนๆนะ ซีนห้าก็น่าจะเหมือนกัน แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เออ น่าจะเหมือนกัน โอเค เรามาพูดถึงตัวกาชาแล้วกัน เชื่อว่าหลายคนอยากรู้แหละ ตัวกาชาในคราวนี้เป็น ซี ทู นะครับ ซึ่ง ซี ทู ในร่างเนี้ยไม่ใช่ ซี ทู Limit นะ มันเป็น ซี ทู ตามเนื้อเรื่องหรือ ซี ทู ปกติ ก็คือพอหมดช่วงไปแล้วอ่ะ มันมีโอกาสหลุดเรททุกตู้นะครับ เพราะงั้นไม่ต้องซีเรียสไป ซี ทู ในชุดของนักรีวิวพิซซ่า สี่ดาว นักบินประเภทจู่โจมนะครับ ไอคอนรูปหมากไนท์เป็นรูปม้านะครับ เดี๋ยวใส่รูปไปให้ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงรายละเอียดภาพผมค่อนข้างชอบนะ ก็คือเป็น ซี ทู กำลังมัมพิซซ่าอยู่ แล้วก็จะมีรีวิวว่าพิซซ่าถาดนี้ดีมาก พิซซ่าถาดนี้อร่อยมาก พิซซ่าถาดนี้อร่อยใช้ได้อะไรแบบเนี้ย เออ ก็มันมีคำว่า good delicious tasty อะไรแบบนี้นะครับ เอาจริงๆผมค่อนข้างแบบตอนที่ผมเห็นอาร์ตครั้งแรกนี่คือ ซี ทู ผันตัวเป็น อินฟลูเอนเซอร์สายกินแล้วใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นเลย แต่ว่าถ้าถามว่าจำเป็นต้องสุ่มหาไหม ต้องดูที่ skill ก่อน เดี๋ยวต้องอธิบายนิยามของพวกจู่โจมก่อนเนาะ อ่า จู่โจมหรือว่าหมากรุก Knight เนี่ย นิยามส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับแต้มครับ จุด จุดเด่นก็คือจะมีใช้ค่าคอร์สน้อยที่สุดในเกม แล้วก็ผลิตแต้ม แจกแต้มอะไรแบบเนี้ย มันเป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นมือใหม่ ต้องพูดอย่างนี้ พวกนักบินประเภทม้าเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นตัวจำเป็นในช่วงเริ่มเกม อ่า เข้าด่าน battle ใช่ไหม ในช่วงต้นเกมอ่ะ ไอ้พวก Knight อ่ะมันจะจำเป็นมาก เออ จำเป็นในการผลิตแต้มก่อนไง เพื่อที่จะส่งตัวควีนโหดๆหรือ ตัวลุกที่ช่วยบล็อกศัตรูได้อะไรแบบเนี้ย เพราะงั้นเนี่ยต้องดูที่ skill ว่างวดเนี้ยจะเป็นตัวแจกแต้ม แล้วให้ผลเอฟเฟกต์แถมหรือเปล่า เหมือนอย่างคุณไซโยโกะในซีนสาม เออ หรือจะมาแบบ ลงมาผลิตแต้มตามเวลา แต่ให้ buff อย่างอื่นมาด้วยอย่างพวก อ่า รู้สึกว่าตัวผลิตแต้มตามเวลายังไม่มีเนาะสี่ดาว ยังมีแค่ตัวเดียวก็คือตัวของจีโน่ จีโน่ที่เป็น Knight of Round อันนั้นคือผลิตตามเวลาแล้วก็ชาร์จเกจให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้นค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันยังไม่มีตัวผลิตแต้มสี่ดาวเพิ่มเติมมา คือส่วนใหญ่ที่ผ่านมามีแต่ตัวแจกแต้ม แล้วก็ให้ผลเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่น โคเนเลียกีฬาที่ลงมาผลักศัตรูเอย หรือตัวของซูซาคุที่ลงมาทำความเสียหายเอย หรือตัวของ อ่า อะไรนะ ตัวของคาเรน เออ ตัวของคาเรนที่ลงมาดึงศัตรูอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่กิมมิคมันก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย ลงมาแจกแต้มให้ผลเอฟเฟกต์หนึ่งอย่าง เออ ถ้าเป็นตัว ซี ทู ซี ทู น่าจะอยู่กลุ่มภาคีเหมือนเดิม แต่อาจจะให้ buff หรือจะให้ผลอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไม่แน่ใจนะ ส่วนตัวอยากให้เป็น skill ชาร์จเกจ หรือไม่ก็พวก อะไรก็ได้ที่มันช่วยกลุ่มอ่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเป็น stealth อีกมันก็จะค่อนข้างซ้ำ หรือลงมาฮิววะ ก็เป็นไปได้ เพราะมันกินพิซซ่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์ตอนตู้กาชามาอีกทีหนึ่ง ซึ่งตู้กาชาเนี่ยจะมาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเหมือนกัน หลังเซิร์ฟเปิด เดี๋ยวค่อยมารีวิว ค่อยมาวิเคราะห์ตู้กาชากันว่า สมควรสุ่มหาไหม สำหรับคนที่ถามว่าแล้วตู้กาชาเนี่ยมีความพิเศษยังไง ถ้าเราสุ่มได้ตัว ซี ทู ที่กำลังหม่ำพิซซ่าอยู่เนี่ย อ่า ที่มันเป็นหน้าตู้นะ มันจะช่วย boost คะแนนกิลให้มันง่ายขึ้น ก็คือปกติแล้วอ่ะ รอบหนึ่งถ้าเราเล่นด่านที่เลเวลสิบ แล้วก็ปั๊มคะแนนอย่างโหดๆเลยนะ ก็คือรอบละหนึ่งล้านใช่ไหม ก็เราต้องใช้เจ็ดสิบล้านเพื่อจะเอาของรางวัล รอบหนึ่งหนึ่งล้าน ถ้าเราได้ตัว ซี ทู หน้าตู้หนึ่งตัว ที่เวลหกสิบนะ ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน ก็ รอบหนึ่งหนึ่งล้าน บวกอีกห้าแสนก็หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าล้าน เออ หรือหนึ่งล้านห้าแสนนั่นแหละ ก็ถือว่ามันจะปั๊มคะแนนได้เร็วขึ้นใน หน่อยนึงอ่ะ เออ เอาง่ายๆคือถ้าได้มามันจะช่วยทำให้คุณเก็บคะแนนได้ง่ายขึ้น อารมณ์ประมาณนั้น โอเค อีเวนต์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปให้ฟัง บอสกิลคือกูเลนแขนม่วงนะครับ อีเป็นอีเวนต์สำหรับคนที่มีกิลแล้วเท่านั้น ก็ให้แต่ละคนช่วยๆปั๊มกิลนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะรับของรางวัลเงื่อนไขเหมือนเดิม ลงฟาร์มคะแนนให้ถึง สิบ รอบเป็นอย่างต่ำนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลนะ สำหรับใครบางคนที่ลงแค่หนึ่งรอบเนี่ย มันจะไม่ได้นะครับ ฉะนั้นลงทุกวัน อ่า ลงอย่างน้อยวันละสองรอบก็ได้ หรือไม่ก็ลงให้ครบ สิบ รอบตั้งแต่แรกก็โอเคนะ ไม่ว่ากัน ส่วนตู้กาชาก็จะเป็นเหมือนเดิม ก็คือตู้ จะเรียกว่าเหมือนเดิมไม่ได้ ตู้กาชาซีนห้างวดนี้เป็น ซี ทู หม่ำพิซซ่า ซึ่งเป็นนักบินสายม้าที่เราต้องมาวิเคราะห์อีกทีว่ามันจำเป็นต้องมีไหม หรือ หรือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่จริงๆถ้าเกิดใครได้ปั้นพวกคาเรนชุนเกลียน หรือคุณเซโยโกะมาแล้วเนี่ย คิดว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์อีกทีว่ามันเป็นสายแจกแต้มหรือหรือว่าสายผลิตแต้มตามเวลา เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์อีกทีนึง แต่คิดว่ามันคงไม่เป็นกิมมิคเดียวกับเจเรเมียเจียงตายนะ ตัวนั้นนี่คือไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เลย และในระหว่างที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ มีนาเนี่ย มันจะมีวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับงาน Anime Japan สองพันยี่สิบสาม เนาะ ซึ่งมันจะมีไลฟ์สดตอน เก้าโมงเช้าทาง YouTube นะครับ สามารถดูได้ทาง YouTube เนาะ ก็รู้สึกผมเคยทิ้งลิงก์ description ไว้ในข่าว ข่าวนี้แล้วเนาะ ก็ไปดูกันได้ ถ้าผมว่างดูผมจะดูนะ แต่อาจจะไม่ได้ว่างดูแบบไลฟ์สด ก็อาจจะทำเป็นคลิป reaction แทนว่า เฮ้ย มันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถึงแม้ว่าผมจะพอรู้ข้อมูลมาบ้างแล้วก็เถอะ เพราะว่าผมไปตามดูอย่างไอรายการของอามิบ้าใช่ไหม รายการอามิบ้าไออันไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน มันมีอามิบ้าไอเซยูโตโยอาโซบิเนาะ อันนี้เราไปดูมาหนึ่งชั่วโมงเต็ม โอ้ บอกเลยว่าดูจนแบบขอบตาดำเลยทีเดียว ก็จะมีเป็นให้คุณฟุกุยามะจุนทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็จะมีให้โปรโมทเกม เออ ที่ผมอธิบายให้ให้ฟังนั่นแหละ มีแค่นั้น ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่ามีข้อมูลใหม่ไหม แต่คิดว่ามี ถ้าถามว่าผมหวังอะไรจากวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ผมหวังเรื่อง Opening ใหม่ จะเพลงเดิมก็ได้ แต่ แต่ Opening Movie มาขอเอาแบบภาคใหม่แบบสำหรับ Rose Zero Hen เลยไหม จะได้ไฮ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว คือ คือต้นทุนในการทำไอ้ Opening Movie อ่ะ มันแพง ยิ่งเป็นค่ายของ Sunrise ด้วยแล้วนะ เออ แต่สมัยนี้เรียก Sunrise ไม่ได้แล้ว ส- สมัยนี้ต้องเรียกว่า บันไดแนนโคสตูดิโอเนาะ เออ น่าจะเหมือนกัน ใช่ใช่มัน มัน บันไดแนนโคสตูดิโอ เออ มันเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่า โอเค น่าจะประมาณนี้ ส่วนตู้ดากก็ <sighs> ตู้ดากเนี่ย ผมเห็นคนญี่ปุ่นสุ่มได้มากกว่าสองตัว หรือสุ่มได้มากกว่าหนึ่งตัวก็เยอะแยะนะครับ ก็มันเป็นตู้การันตีสี่ดาวเนาะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูคลิป คลิปที่ผมอธิบายไป เออ แค่นั้นแหละ โอเค สรุป แล้วคือบอสกิลคือกูเลนแขนม่วงนะ ซึ่งกูเลนแขนม่วงในที่เนี้ย ถ้าถามว่าเป็นสายประชิดหรือสายระยะไกล ผมว่าเป็นสายระยะไกลนะ เพราะว่า มันจะมีตามข้อมูลที่ผมไปรวบรวมมาเนี่ย คือกูเลนแขนม่วงเนี้ยมันจะถือปืน มันไม่น่าจะเป็นตัวสายประชิด เพราะว่า ไอ้แขนปืนรังสีมันพัง เอ้ยไม่ใช่แขนปืนรังสี ไอ้แขนที่ปล่อยรังสีเนี่ยมันพังไปแล้ว มันจะเป็นแขนคอสเตอร์ที่ถือปืน ปืนกลแทน เออ มันจะมีเหตุการณ์ในภาคออสไงที่ผมเคยดูจากช่องไหนไม่รู้ ช่อง ช่อง ช่องที่มันพูดถึงหุ่นยนต์มั้ง ผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกัน เออ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีตัว ซี ทู ซึ่งเดี๋ยวมาวิเคราะห์ตอนตู้มาแล้วกัน เออ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวละ บ๊ายบาย ไปละ